โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยนดงราษฎร์สงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่เลขที่ 222 หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 216 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.ศิวพร อาจหาญ ผู้อำนวยการโรงเรียน
ณ ที่นี่คือสถานบ้านความรู้ ณ ที่นี่คือที่อยู่แสนหรรษา ณ ที่นี่คือที่อบรมจริยา ณ ที่นี่คือที่สร้างค่าความเป็นคน
การตรวจสอบคุณภาพและยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนดีมีที่ยืน ระดับ 3 ดาว 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว 2. รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เอกสารประกอบ ระดับ 3 ดาว 3. มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาว ครบทุกข้อ 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสารหนังสือ และอื่นๆ 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน 8. โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม 9. โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ. 11. นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ 12. ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 13. ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น 14. โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม 15. กลุ่ม ชุมนุม ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน 16 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของนักเรียนทั้งหมดของปีที่ขอรับการตรวจสอบ หรือปีที่ผ่านมา
ความดี อยู่ที่ได้ทำดีด้วยหัวใจ ไม่ใช่ดีที่คนอื่นมาชมว่าดีหรือ มาให้รางวัลว่าเป็นคนดี